ผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีแอดมินสุขุสุขคนค่ะ
ครับผม ครับผม โอ้ ขอแม่ดังมั่งบัดนี้แม่ดังสมแล้วเนาะครับ
กดสินเพิ่นนำแน
อืมคนดังหนองตะไก้ครับพี่ซี่ครับผม
่
เอาง่ายๆว่า
อืม
ลูกสาวสั่งหยุดก็บ่หยุดพี่น้อง
อืม
เราอยากให้คนถือ
เนี่ย
ลูกสาวอยู่เมืองนอกบอกว่าแม่เจ้าจะไปบอกเพิ่น
เอ๊ะ
ไรเดอร์ฮะเจ้าบอกเพิ่นบ่ถือคนจิม
<laughs>
เจ้าอยู่ยากเด้มันนะว่า
เอามันก็มีถือบ้างบ่ถือบ้างธรรมดาละแม่เนาะอืม
ฮะ จ้าเฮาก็
นักขวด
เออ
บ่ฮู้จักเนาะ
น้องอ้อยนักขวด เฮ้ย
อ่ะ
<laughs>
มีถุงพอมีถุงอยู่ที่
เอาเป้านั่นล่ะ
เออ
อ่ะเพิ่นใส่ถุงบ่
ใช้ถุงมาแม่
เอออ่ะ
แม่
อันเป็นจังไดก็แม่
บ่ใส่ถุง
เอาหยอดน้ำมา
งวดที่แล้ว
พูดจะแล้วนายน้ำมา
จ้า
คือฝันจังไดก่อนต่องวดเฮาน่ะเลขต่องวดเฮา
ตาต้องงวดในฝันว่าเด็กน้อย
อืม
เขาสิมาขาหลาน
อืม
โอ้ยมันหมา
ทีแรกทีแรกนั่น
เออ ครับ
ครับ
อืม
อันเพิ่นมาไทยอันยูอันยูทูบแม่แม่
เออ เออ
ลูกค้าจ้ะ
จ้า
อ่าแม่รับเงินก่อน
เออ
จ้าไว้กระเป๋านั่นจ้าจ้านั่นไว้กระเป๋านะหูด
อ่านี่เงินขายหนึ่งร้อย
เออ
เลยค่ะนี่
ไหน
เออ
อยู่กระเป๋าหอยอยู่นั่น
ครับผมนะ
เอา
จ้านั่นล่ะเคยนั่นล่ะ
นี่ละเงินหมานพี่น้อง
ไทยกันเองจ้าไทยกันเอง
เออ ครับผมอืมอ่ะต่อไปแม่เฮาบัดนี่
จ้า
อ่ะอย่านั่งเด้อแหล่เด้อหงายเด้อ
<laughs> แล้วนั่งอยู่แล้วว่าหายได้บางหนึ่ง
ผู้เฒ่าสินั่ง
ผู้ขายของก็ยืนตัวเนาะ
ผู้เฒ่าสินั่งกับวันนี้
เออ เออผู้เฒ่าสินั่ง
เออ
อ่าอันเขาสิมาขาหลานบัดนี้
จ้า
แม่ก็เลยว่าจังไดก็คือมีสิบสี่สิบห้า
เอา
โอ้เด็กน้อย
เด็กน้อยเด็กน้อยนี่มันมาหลายคนอืมมันมาหลายคนแบบว่าจักมันเครียดขมอีหยังให้กันดอกแต่ว่ามันบ่มักอัน
อืม ครับ เออ
หลานไส้ของข่อย
ครับผมอืม
มันเลยสิพากันมาตีมันมาขามันแต่ว่ามันก็บ่ทันได้ขาดอก
อ๋อ เออ
มันกันอยู่ไกลกันอยู่แต่ว่าข่อยนี่ศูนย์มา
เออ
ข่อยเลยมาได้เด็กน้อยมุ่นี่ข่อยเลยว่าเป็นหยังกันจังสิมาขาลูกขาหลานยายสูเป็นอีหยังกันข่อยเลยวาจั่งซี้
เออ ครับ อืม ครับผม อืม
เออ
อืมกูสิไปบอกพ่อแม่สูสิไปบอกผู้ปกครองสูข่อยเลยว่าข่อยศูนย์มากข่อยเลยมายืนมาให้เขาเขาไปนั่งยุกกับ
อืม อ๋อ
มาหินอ่อน
เออ
ครับผมก็
อันฟังนี่ก็เต็มฟังนี่ก็เต็มฟังนี่ก็เต็ม
เออ
เออ
เออแม่ก็เลยตีเป็นศูนย์หนึ่งสี่กับศูนย์หนึ่งห้า
อืม เออเพราะว่าข่อยศูนย์มาหาเขาเด้
อ๋อครับผมอืม
อืมข่อยศูนย์มาหาเขา
อืม
แต่ว่ามันก็บ่ได้ฆ่ากันดอก
เออ
อืมข่อยเว้านำ
แต่ว่าให้แม่เป็นผู้ศูนย์
ข่อยศูนย์มากคืองวดศูนย์สี่อันข่อยมางวดนั้นเก้าศูนย์
ครับผม
กระแสมา
แม่นบ่
เอา
ที่ดีได้แม่หนึ่งตอนนี้
ครับเอาอันนี้คืออันต่องวดของคุณแม่เนาะครับเนาะให้มาตัวนี้ครับพี่ซี่ครับผม
จ้าจ้า
ใส่เบิ่งน้ำไง
อืม
นี่พี่น้อง
อืม
เดี๋ยวเชิญพี่น้องเบิ่งนี่ชุดตองวัดนี่พี่น้อง
ครับผม
ชุดตองวัดมาตัวนี้
จุดต่องวดมานะครับเนาะ อืม
ชุดตองวัดมาตัวนี้
ครับผม เอาต่องวด
จ้า
มาฟันโค้งสุดท้ายนี่ยังมาฟันคัก
เอาบัดนี้ คือได้ยินว่าแม่ฝันอีหยังก็คือว่าฝัน
ฝันฝันเมื่อคืนนี่ฝันจำเลยครับ
เออ อืม
เมื่อคืนไปนอนนา
เออโอ้โห
อืมก็เลยไหวหัวบอนว่า
อืม
เอ้าขันผู้ขาจิถือเลขถือเบอร์อีหลีน่ะก็ให้ฝันเกี่ยวฝันตองนี่เด้อ
อืม เออ
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าพุ่มเจ้าที่ปู่ย่าตายายก็เลยวาจั่งสินะ
ครับผมอืม
ก็เลยทองนะโม
อืม
นะนะโมสามจบแล้วก็เลยขอเพิ่น มันนี่ก็เลยฝัน
ครับ
ฝันมา เฮียนคือจังเฮียนเป็นงานเนี่ย
อืม
คนก็มาหลายหลายอืมซุ่มพี่น้องจังอันอาคอร์ดจังหมู่เดียวกันจังจังยายเข็มกับหูจักกันนี่
อืม เออ
หน้าตาหูจักกัน เอ่อกับไอ้ไอ้อิ๋วผู้ยิ่ง
เออ
ที่เคยเห็นหน้าที่หูจักกันมาแต่ง จัดเฮียนซอยกัน
ครับ
อืมบัดนี้เอ้าเฮียนเป็นหยังคือไต่เทียนบัดนี้
เออ
เทียน อันที่ละอันจังสี่ละ
เทียนใหญ่ๆอะ
ตัดไว้เป็นจุดเป็นจุดเออ อันบัดนี้เฮียนบ่เคยแอมห้องอืมบ่เคยแอมห้อง
อืม อืม
สั้นอันอัน สั้นล่างนี่บ่เคยแอมห้อง
ครับ
บัดนี้เป็นแอมมาทางนี้ยาวไปเลยนี่
อืม
แอมยาวไปเลยปิ้นหน้าไปทางนี้
เออ
บัดนี้ผ้าม่านก็งาม เปลี่ยนสี
เออ
โอรสสี งามๆไปเลยแต่ว่าบ่มีสีแดง
เออ
อืมสี เย็นเย็นตาดีงาม
อืม
ข่อยก็แต่งโตงามบัดนี้
อื
อืมแต่งโตงาม
ม
แต่งโตดีโตงาม
อืม
บัดนี้ซุ่มเขาเจ้าอยู่ทางนอกพุ่นพากันฟักเนี่ย
เฮ้ยอะ
อืม
อ่าฟักเนี่ยยินแต่ว่าเพิ่นตายไปแล้ว
อุ้ย
โอ้
อืม มีพ่อใหญ่พุทธแล้วก็พ่อใหญ่ไหว
อืม
ดีๆๆหูจักว่าเพิ่นตายได้นี่แต่ว่าซุ่มหมู่นั้นข่อยบ่หูจักเพิ่น
ครับผม
อืม
อืม
ซุ่มเพิ่นมา อยู่ทางนอกน่ะ
โอ้เพิ่นชวนกันมา
เออจักเพิ่นสิส่วนกันมาจังไดแต่ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่อั่น ทางเฮียนเพิ่นอยู่ข้างเฮียน
อืม โอ
ข้าง้จังซั่นเปลี่ยนไปเมิดจังซั่นข้างเฮียนเฮาจังซั่นเปลี่ยนไปเมิด
ครับผม อืม อืมอืมอืม
แต่ว่าเฮียนหลังนี้มาเป็นเฮียนข่อย อืม
เออ
เออ
พักเนี่ยใช่บ้านบ้านบ้านหรือว่าพักยังไง
เฮียน เพิ่นฝากอยู่ข้างเฮียน แต่ว่าในบริเวณบ้านข่อย
อืม
เออ
แห่งว่าบ้านแม่จัดงาน
คือจังเฮียนข่อยจัดงานนี่
โอ
เออ
้
อืม
แต่ว่าซุ่มตายไปนี่ เพิ่นตายไปแล้วซุ่มเห็นเพิ่นนี่อันฟักเนี่ยอยู่หั่น
เออ อืม
เพิ่นก้มอยู่จังซี่ล่ะฟักเนี่ยเดี๋ยวก็เพิ่นก็ สองคนเพิ่นนั่นน่ะอยู่
อืม
เถียงเดียวกัน
อืม
อืมแต่ว่า
บ่ปากบ่เว้าเลย
อืมบ่ปากบ่เว้าแต่ว่าก้มฟักเนี่ยอยู่
เออ
ฟักเนี่ย บัดนี้ ข่อยสิเลี้ยงคนพะนะ
เออ
ข่อยเลี้ยงคนข่อยเป็นบุญ
เออ
เลี้ยงคน ว่าเฮียนหลังนี้เป็นเฮียนข่อยละ
อืม
ในความฝันนี่นี่
เออเออ
อันใดก็ไม่หมด
ครับ
ไม่หมดเฮียนซ่านไม่หมดอืม
อืม อืม
บัดนี้ข่อยก็เลยว่าบ้า กูคือฝันเกี่ยวเฮียนมันเฮียนหลังนี่มันเฮียนหลังใดก็ว่าเฮียน
อืม
กูอยู่นะวางสินะ
อืม
อืม
ก็ว่าเฮียนกูอยู่นะ
ครับ ครับ
จัดงานเป็นงานใหญ่ขอดกับมาซอย
อืม
แต่แต่งเฮียนแต่งจัดหม่องใดดีหม่องใดงามแล้วก็จัดใส่ใส่ผ้าม่านผ้าหยังจังซี่คือจังงานเฮียนเฮาสิอัน
อืม
ลูกเต้าสิแต่งงานจังซี่นายมันแนวเม็ดนะแนวใหม่ๆเออ
โอ้งานกินดอง
อันข้างบ้านจังซั่นก็คนก็หลายๆนั่น
เออ เออ
ข้างบ้านเปลี่ยนไปหมด
เออ ครับ
อืม คือจังเป็นเปลี่ยนจังซี่ล่ะพอเป็นเปลี่ยนจังซี่ล่ะเป็นปืนเปลี่ยนไปหมดเขาเจ้าก็นั่งอยู่ข้างๆอันข้างเฮียนน่ะนะ
อืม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  ครับ อืม อืม
บ่ได้เข้ามาในอันนี้เฮียนเฮาเด้
เออ
ในเฮียนเฮาดินอกบ้าน
โอ้อยู่รอบนอกหัวว่าทำไม
อยู่ซ่าน รอบข้างบ้านเฮาเลย
เออ
เออ
เออ เปลี่ยนข้างบ้านเฮาไปเลยนั่นเพิ่นฟักืเนี่ยอยู่จั่งซั่นขายอยู่กินอยู่ข้างบ้านเฮาเลย
อ ม อืมอืม เออ
เออซุ่มอ้อมอ้อมไปหมดเลยนี่
เออ
อ้อมไปหมดข้างเฮียนข่อยนี่
เออ
อืม
แม่นหมดเลย
ครับ
เออ
แสดงว่าคน อ้อมข้างอ้อมแอว
เออ อันที่สิคือข่อยเฮ็ดจังซี่ล่ะพ่อข่อยเฮ็ดเป็นแปลนจังซี่ล่ะเป็นเดินเป็นแปลนจังซี่ล่ะ
อืม อืม อืม
ข่อยหวนแปลนจังซี่ล่ะแปลนไปหมดเขาเจ้าก็อยู่หม้องเป็นแปลนจังซี่ล่ะ
ครับ อืม
เต็มไปหมดข้างเฮียนข่อยนั่นน่ะ
อืม
อืมเทิงเฮียนกับหมู่ยายขอดบัดนี้ยายเข็ม มาซอยข่อยเฮ็ด เฮียนงามนั่นน่ะเฮ็ดงาน
อืม
เหรียญบาทข่อยเงินมาเงินเหรียญบาทบาทอยู่หันอยู่หมองอันโตเคียงแป้งน่ะ
อืม
วางไว้ บัดนี้มาหยิบเอาเงินบาทข่อยไปข่อยเลยว่าเอ้า
เออ
เงินบาทเดียวนั่นก็กล้าลักเอาไปติข่อยเลยว่าจังซี่
อืม
วิ เสียใจบ่ได้ต้นนี่ข่อยเลยว่าจังซี่เออ
เอ อ
ในฝันน่ะ
เออ
เออ
ครับ
มื้อเช้าเห็นกันข่อยเลยว่าเจ้าไปลักเอาเงินข่อยบาทนึงเพิ่นหัวฟ้าๆอยู่มื้อเช้านี่
เออ เออ
อืม
ในฝันน่ะจี
ความจริงได้นี่
โอ้เดี๋ยว
เออมื้อเช้านี่
มื้อเช้านี่
เห็น โอ
เออ
ข่อย้สิขี่รถออกไปหน้า
อืม
ไปส่งพ่อใหญ่พ่อใหญ่แก่อ้อยเขามา
เออ
ครับ
ให้ข่อย เออ
เออ
แล้วข่อยได้ออกไปส่งพ่อใหญ่ได้เห็นกัน
เออ
เลย
ไปฝันเกี่ยวเจ้าได้จี
ไปฝันเจียวเจ้าเด้อกับยายขอดนี่สนอกว่า
อืม
อืม
เพิ่นเลยมาซื้อเลขนี้วังหนึ่งหั่น
โอ้
เพิ่นเลยซื้อน้ำข่อยห้าศูนย์
อืม
ข่อยมาอัน เหรียญบาทก็เป็นม่นม่นมือก็เป็นหา
เออ เออ
อืมข่อยก็เลยตีว่าเจ้าไปลักเงินข่อยบาทหนึ่ง
เออ
ข่อยวาจั่งสิบาทเดียวก็กล้าลักเนาะข่อยวาจั่ง
อื
เออ
สินะ
ม
เออ
ข่อยเลยตีใส่ห้าศูนย์
เอ้าบัดนี้บ่บ่เกี่ยวกับบ้านเลขที่แม่บ่
บ้านเลขที่ก็อันคันมาเป็นงานก็สิเกี่ยวบ้านเลขที่อยู่ละพอเพราะว่า
เออเออ
อืมข่อยว่าบ้านเลขที่ข่อยสี่เก้า
โอ
หมู่ห้า
้
อื
อืม
สี่เก้าห้า
ม
อืมหมู่หมู่สี่อันหมู่ห้า
เออ
บ้านเลขที่สี่เก้าหมู่ห้าอืม
เออ
อืม
เห็นว่าสามตัวละสี่เก้าห้าละเออ
อืมเออ
เอาไงว่าเขาฟักเขาฟักเนี่ยใช้บริเวณบ้านนั่นล่ะ
ห้าเก้าสี่ เออเออ
เขาฝากกินอยู่ข้างบ้านเท่านั่นแหละบริเวณบ้านเท่านั่นล่ะฝาก
อื ม ครับ
เออเออ
กิน
อืม
ผู้เฒ่าเด้
เออ
ครับครับ
อืมแต่ซุ่มตายไปนั่นล่ะฮู้จักกัน
แต่ว่า
อ๋อครับผมอืม
เว้าคุยกันถือกันดีคืออย่าง
อืม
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 แต่ว่าข่อยก็ฮู้จักว่าเพิ่นตายไปอยู่บัดนี้
เออ
อืมเอ้าก็ฮู้จักว่าเพิ่นตายไปอยู่
อืม
อันเพิ่นอัน คือมาได้พะนะว่า
เออ
สะพ่อเพิ่นบ่เข้ามาทางในล่ะแม่เนาะเพิ่นตายแล้ว
อ๋อ อ๋อแต่ว่ามีแต่คนตายว่าบอกง่ายๆว่ามี
ว่าแต่ว่า ก็ฮู้ฮู้จักอยู่เด้
มีแต่ผีมา
จ้าฮู้ฮู้จักในในความฝันก็ฮู้จักว่าเพิ่นตายไปอยู่
เออ ครับ อืมครับผม
แล้วตายไปแล้วเด้
อืม
พ่อใหญ่ไหว
เออ
รถตำแล้วตายพ่อใหญ่ปูนแล้วก็ป่วยตาย
เออ คนละไหวเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ
วันนั้นพ่อใหญ่ไหว
<laughs>
เมียเราชื่อว่าแม่ใหญ่ทิพย์
เออครับผมอืม
เมียเราชื่อว่าแม่ใหญ่ทิพย์อืม
ครับอืม
บัดนี้ แต่โอ้เมียเราเป็นผู้คนอ้วนๆนั่นเนาะข่อยเลยว่าจั่งซี้พ่อใหญ่ไหวก็คือไปมาล่ะ
อืม โอ้ เออ
คือโอ้เมียเราผู้นี้
อืม
อันผู้สันไฮโลดีๆเนี่ยตัวนี้
ครับผม
ข่อยเลยว่าจั่งซี้นะในความฝันน่ะนะจังคิดพ้อเด้
<chuckles> ครับอืม เออ เออ
จังค่อยไล่เลี่ยงไปเออผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้ก็เลยว่าบัดนี้เขาก็เลยว่าเอาก็มาเฮียนกูเป็นงานเป็นงานอีหยังจั่งซี้นะพ่อข่อยว่านี่
เออ อืม อืม เออ เออ
เป็นงานอีหยังเป็นฝันดีคือฝันร้ายข่อยเลยว่าจั่งซี้
ครับ ครับอ่าบัดนี้แม่นี่แห่งว่าตีเป็นเลขตัวไหนแม่
อืม ตีข้อยก็ตีแม่นเลยตัวเก่าแล้วแล้ว
ตัวไหนล่ะแม่ตัวเก่า
ตัวนี้แล้วศูนย์หนึ่งห้านี่แล้ว
ศูนย์หนึ่งห้า
อืมเพราะว่าคือข่อยเว้ากับเจ้างวดก่อนนั่นวะ
โอ้เอาเงินนั่นเพิ่นเอาเงินบาทหนึงไปน่ะนะ
เออ
แม่เลยศูนย์ให้เพิ่นน่ะ
ข่อยก็ว่าเนาะเงินบาทเดียวมันก็ลักเนาะ
อืม โอ้ครับผม
ข่อยเลยว่าจั่งซี้นะเพราะว่าพอข่อยบอกเจ้าตั้งแต่งวดแรกมาอั่นบ่
อืม อืม ครับ
บัดนี้ข่อยบอกว่าศูนย์หนึ่งห้าแม่นบ่พอ
ครับผม
อืมเด้
อืม
บัดนี้เพิ่นเลยวาจั่งซี้
อืม
เพิ่นเลยวาจั่งซี้
อืม
อย่าไปเฮือนำเขาหลายวาจั่งซี้ได้พอบ่แม่นข่อยอันอันอันนี้เอาดิบ่แม่นข่อยคิดเอาดิ
เออ เออ เออ
อย่าไปเฮือนำเขาหลายเลขดังมันบ่ออกดอกวาจั่งซี้พะนะ
เออ
มันออกตัวของเฮานี่ล่ะวาจั่งซี้แหม
อืม
ว่าศูนย์หนึ่งห้าห้านี่แม่พอ
เออ
ข่อยก็เลยว่าข่อยเลยมักเลขศูนย์ห้าเด้บัดนี้
เออ
เพราะว่าข่อยศูนย์มาดิ
เออ
ข่อยเลยว่าข่อยได้มาซ้ำอีกมื้อเช้านี่
เออ
ศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่
อืมตัวเน้นๆของแม่คือศูนย์หนึ่งห้ากับศูนย์ห้า
จ้า จ้ากลับไปที่เพิ่มใส่เลขบ้านเจ้าของเลยล่ะสี่เก้านี่ล่ะ
เออ สี่เก้า
อืม
ทับห้า
จ้า
สี่เก้าทับห้าก็คือเป็น
หมู่
สี่เก้าหาเนาะ
จ้ามันบ่หนีจากตัวเก่าดอกเลขนั่นน่ะมัน
เออ ขึ้นแต้มหนึ่งนี่ละ
จ้า
สามตัวเพิ่มตัวเพิ่มคือตัว
อัน
บ้านเจ้าของ
จ้างวดก่อนก็ให้พ่อไปว่าศูนย์สี่เก้ามันก็ยังมาออกอันศูนย์เก้าดิพ่อ
เออแม่นอีหลีอยู่แม่อืม
อืม มันก็ยังมาออกศูนย์เก้างวดก่อนให้ไปแปดห้าเก้ามันก็ยังมาออกเก้าห้านั่นเด้พ่อ
อืม เออ เนาะแม่นอีหลีเลยแม่อืม
เออ มันบ่หนีเก่าเด้เลขอันนี้เออบ่แม่นบ่แม่นเฮาหนสิ
ครับผมอืม เออ
อุตริเว้าเด้พ่อ
เออมันมันแม่นอีหลีความจริง
อันดีใจเด้บัดนี้พ่อ
เออ
ในความฝันน่ะดีใจว่าเจ้าของใส่เสื้องามชุดงามไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเฮ็ดบุญอยู่เฮียนเฮียนสิเป็นงานดีใจหุ่มหุ่ม
ครับ เออ ครับผม อืม
อืมดีใจหุ่มหุ่ม
อืม
ดีใจหลายในความฝันน่ะนะเฮ้ยมาดีใจแท้คนเฮียนสิเป็นงานเพิ่นก็มาซอยเพิ่นก็มาซอยเฮ็ดอันนั้นอันนี้ซอยยายขอดเป็น
เออ เออ หมายว่า เออ มือมือนี่เน้นโค้งสุดท้ายเนาะแม่เนาะฟันธงไปเลย
จ้าจ้ายัง จ้า
อืม
ก็ยังว่าให้แม่นในกะใคร
ครับผม
ผู้คนติดตามก็ให้เพิ่นถือแม่สันนี่ข่อยว่า
เออฟันธงโค้งสุดท้ายของแม่เสมอครับพี่ครับอ่า
เอาแล้วถือ
เต้น สามตัวสองตัว
นั่นเห็นบ่ข่อยเว้าข่อยยังขนหัวลุก
อ่ะ
แม่แล้ว
อยู่นี่
อ่ะแม่
คุณพ่อลูกหยาบเลย
นะ
อ่ะถือให้แน่
อ่า
อืม
สาธุให้ถือเด้
ครับผมอืม
อ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าภูมิเจ้าที่ก็ให้
ครับ อืม
อืม
ตัวเน้นๆคือวงกลมสีเหลืองไว้เด้อครับ เอฟ ซี ครับผม อ่า คือเน้นๆไว้เนาะครับเนาะ
คันว่าเก่ามีก็มีอยู่เก่านั่นน่ะ
วง ครับ อืม
บ่ถิ่มเก่าดอก
บ่ถิ่มเก่าดอกกันว่าแม่ก็มีอยู่คือสี่เก้าห้า
จ้าจ้า จ้า
ครับผม อืมอาที่มา สามมาสี่มาหาอะไรเนาะแม่เนาะ
จ้าเลขบ่หยุดหนีตัวเก่าวนอยู่นี่ล่ะ
ครับ
เลขวันนี้ตัวเก่า
จ้าเลขบ่หนีตัวเก่า
อืม เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับเอฟซีครับแม่
แม่คนนั้นเลขวันนี้ตัวเก่าจะได้กับ
เลข
เสมอ
วันนี้
เลขบ่หนีตัวเก่าเพราะว่า
นะครับเนาะ ของคุณแม่เสมอ
เราแคปหน้าจอไว้พี่น้อง
ครับ มีเสียงจักหน่อยครับเพราะว่าอยู่ติดถนนนะครับเนาะ
ที่ถนนครับ
ครับผมโศกมานลำด้วยเป็นเศรษฐี
ให้สู้ให้หมาน
ฝันของสุดท้ายนี่สี่เก้าห้า
ครับผม อืม
จ้านี่ล่ะฝันเมื่อคืนนี่ล่ะฝันวาน แต่ เฮียนเป็นงาน
ครับผม
อืม
เป็นบุญเป็นงาน
อืม
มันจะเน้นอยู่ศูนย์ห้า
จ้า
อืม
และสี่สี่เก้าบ่
จ้า
เพราะว่าเลขเลขตัวศูนย์หนึ่งหานี่มาตะตองวดนะแม่เนาะ
มาตะตองวดพุ่นเด้
กับศูนย์หารมาตะตองวด
จ้า
มีมาเพิ่มคือสี่เก้าหาซื้อนะแม่
จ้า
เออเพราะว่าบ้านเลขที่เจ้าของ
บ้านเลขที่เจ้าของก็สิซื้อนำไว้
ครับ สี่สิบเก้าทับห้านะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม อืมเป็นก็เลยลงสามตัวเลยสี่เก้าห้า
มากกะนำ
ครับผม อืม
บ่มากกะผ่าน
ครับ
อืม
อ่าโชคมันลำรวยเป็นเศรษฐีมหา
เอาส่งมาครับพี่น้อง
หยอดเอาหยอดเอาอย่าซื้อหลาย
เศรษฐีครับผม